สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนทำดอกไม้จันทน์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นดอกเดี่ยว ลักษณะก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะดึงกระดาษมา2แผ่นนะคะ กระดาษจะเป็นแบบนี้เราก็ดึงออกมาพร้อมกันเลย2แผ่น แล้วก็ทำการรีดกระดาษค่ะ รีดพอประมาณนึงนะคะ เท่าที่เราจะทำได้อะค่ะ กระดาษ2แผ่นนี้จะเป็นส่วนของการทำเกสรของดอกไม้จันทน์นะคะ หลังจากนั้นพอเรารีดกระดาษเสร็จแล้วเราก็จะทำการวางไม้อะค่ะ ลักษณะการวางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระดาษ ด้านบนของกระดาษมาถึงปลายไม้ก็จะอยู่ประมาณ2เซน ด้านซ้ายก็เหมือนกันค่ะ ส่วนด้านล่างการวางกระดาษ กับไม้นี่ก็คือไม้ก็จะอยู่ประมาณกลางๆกระดาษนะคะ จากข้างล่างซ้ายกับขวาเนี่ยไม้ก็จะอยู่ตรงกลางอะค่ะ ทำการหักมุม แล้วก็ใช้มืออีกฝั่งหนึ่งจับมุมข้างล่างนะคะ แล้วก็มืออีกฝั่งหนึ่งทำการรีดให้มันเป็นกลีบค่ะ หลังจากนั้นก็จับกระดาษกดลงไปเลยนะคะ กดกระดาษลงไปเลย แล้วก็ทำการหมุนให้ยึดติดกับไม้อะค่ะ ทำให้ได้แน่นที่สุดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการพันด้ายนะคะ พันด้ายเพื่อให้ยึดติดกับไม้ไว้อะค่ะ แล้วก็พอเราพันเสร็จแล้วเราก็ล็อกด้ายไว้อะค่ะ 2รอบ เสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูเกสรที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มุมหรือมันไม่สวย เราก็สามารถใช้กรรไกรแต่งได้ ให้ได้มุมที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มทำกลีบกันนะคะ การทำกลีบนี้ก็จะใช้กระดาษ5แผ่น ก็นับมาเลยค่ะ 5แผ่น แล้วก็ดึงออกมาพร้อมกันเลยนะคะ ดึงออกมาพร้อมกันเลย เสร็จปุ๊บ พอดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็จะ กรีดให้เป็นรอยนะคะ กรีดให้เป็นรอย แล้วก็หักเข้าหาตัว แล้วก็ดึงออกไป จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จับมุมข้างล่าง เข้าหากันแล้วก็ทำการรีดตรงกลาง แล้วก็ดึงออกมาทีละแผ่นนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการจับอะค่ะ กระดาษจะได้ไม่ติดกัน ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการประกอบการทำดอกแล้วนะคะ แล้วก็จะยึดอย่างเงี้ยค่ะ เกสรเราจะยึดข้างหน้าตรงที่เป็นกลีบเนี่ยค่ะ เราจะยึดฝั่งทางนี้ แล้วก็ วางตรงกลางกระดาษตรงเนี้ยค่ะ ตรงกลางที่เรากรีดเส้นไว้ตรงกลางเนี้ย พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ พอเราจับได้แล้ววางได้แล้ว แล้วก็ทำการกดขอบลงไปเลยค่ะ ขอบกระดาษนะคะ ลงไปเลย แล้วก็ทำการมัด ขาด ถ้าขาดแล้วก็ เอามาพันเหมือนเดิมได้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการล็อกได้เหมือนเดิมค่ะ 2 รอบ เสร็จปุ๊บ ฝั่งนี้เสร็จ แล้วก็มาฝั่งนี้ต่อ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ วางตรงกลางเหมือนเดิม ก็พันได้เหมือนเดิมนะคะ ทำการล็อก2รอบเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำการแต่งให้มันเข้ารูปให้สวย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มุมหรือไม่ได้อะไร เราก็สามารถใช้กรรไกรแต่งเหมือนเดิม ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะยึดฝั่งทางนี้ค่ะ ฝั่งระหว่างใบที่1 แผ่นที่1กับแผ่นที่2เนี่ยค่ะ สองฝั่งนี้จะฝั่งไหนก่อนก็ได้ วางไว้ตรงกลางกระดาษ ทางนี้ค่ะ ที่เรากรีดเป็นรอยไว้ วางไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จปุ๊บก็ดึงเหมือนเดิมค่ะ ตามขั้นตอนเหมือนเดิม ก็จัดให้มันเข้ามุมนะคะ จะได้ดูสวยงาม ก็พันเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปแล้วก็จะ เข้ากลีบเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำต่อกันไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องยึดอะไร อันนี้ไม่ต้องยึดอะไร ไม่ต้องยึดตรงกลาง ไม่ต้องยึดอะไร เอาแค่ว่ามันพอระวางแล้วมันเข้ารูปแล้วมันก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถ จับแล้วก็กดลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ มัด แล้วก็ทำการล็อกได้2รอบเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการทำกลีบนะคะ อันนี้ก็คือจับเข้าไปเลยค่ะ อาจจะยากหน่อยเพราะว่าอันนี้กระดาษข้างล่างมันจะเหลือน้อย มันจะทำให้ยากต่อการจับนะคะ นี่ต้องค่อยๆทำ พอเราจับได้มุมแล้วก็ พันได้เหมือนเดิมค่ะ พันเสร็จแล้วก็ทำการล็อก2รอบเหมือนเดิมนะคะ พอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะว่า มุมมันจะเหลื่อมๆกัน มันไม่สวย แล้วก็ใช้กรรไกรแต่งได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดได้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ พันได้นะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ต้องใช้กาว